ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่องภูมิรถไฟไทยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ เป็นสถานีประจำจังหวัดลำปาง และเป็นสถานีที่เก่าแก่ อีกสถานีหนึ่ง และเป็นสถานีที่มีความสำคัญนะครับกับรถไฟสายเหนืออยู่พอสมควรนะครับ โดยสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ จุดนี้นะฮะสถานีนี้จะเป็นสถานีที่สับเปลี่ยนเวรของพขรรถไฟทุกขบวนเลยนะครับ และเป็นที่ทำการของงานเดินรถแขวงลำปางด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ยามเย็นนะครับ ระหว่างที่ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดจะเข้านะครับ โดยนะครับตารางเดินรถนะฮะ อันนี้นะครับ ก็ขบวนรถที่ยังเดินรถอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นขบวนรถ ในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ครับ ก็มีขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ขบวน เจ็ด นะครับ และก็ขบวนที่ สิบสาม นะครับ ส่วน ขบวนรถเที่ยว อันนี้เที่ยวขึ้นนะฮะ อ่า ต่อไปเที่ยวล่องนะครับ ตอนนี้นะครับเที่ยวล่องมีขบวนที่ แปด นะครับ สี่ศูนย์แปด แล้วก็ขบวนที่ สิบสี่ นะครับ ขึ้น สาม ขบวน แล้วก็ล่อง สาม ขบวนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชานชาลาตรงสถานีนะครับ อันนี้ชานชาลาที่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นชานชาลาที่สองนะครับ อันนี้ก็เราระหว่างรอขบวนรถ ด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหอสัญญาณนะครับ ในการที่จะสับเปลี่ยน สับรางนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พวก ชานชาลาที่สองนะครับ สวยงามมากครับ สถานีนครลำปางนะฮะ ครับ อันนี้ก็เดินเล่นไปนะครับ ระหว่างรอขบวนที่ รถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ตรง ทางทิศใต้นะครับ จะมีคลังน้ำมันอยู่สองคลังด้วยกันนะครับ คือคลังน้ำมันเชล นะครับ อยู่ตรง อยู่ตรงจุดตัด ตรงทิศใต้นะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับ แล้วก็ คลังน้ำมันเอสโซนะครับ อันนี้จะเป็นตู้น้ำมันนะครับ เป็นรถตู้เป็นตู้น้ำมันนะครับ จอดไว้จอดพักไว้ที่สถานีนะครับ นครลำปางนะฮะ เอามืดไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ย้อนแสงนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด คัดกรองก่อนเข้าสถานีนะครับ อ่านะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศเที่ยวขึ้นนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาในทางที่หนึ่งด้วยค่ะ
ขบวนที่เจ็ดกำลังจะเข้าสู่สถานีนครลำปางนะครับ
เพราะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ด จะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
วันนี้เข้า ตามเวลาครับ อ่าไม่เห็นนะ
โปรดทราบที่สถานีนครลำปางที่นี่สถานีนครลำปางขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ด
วันนี้ ขบวนรถพ่วงมาสี่ตู้นะครับ
เดินทาง ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ดที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง ออกจากสถานีนครลำปางรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีเชียงราย ลำพูนปลายทางสถานี ขอบคุณค่ะ
ครับ สถานีต่อไปนะครับก็ขุนตาลลำพูนปลายทางเชียงใหม่นะครับ ขบวนเจ็ดก็ออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วนะฮะ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ